สบายดียามแลงพี่น้องเอ้ยสบายดีเบิดสุผู้สุคน พ้อกันคือเก่า ยามแลงๆเนาะ แฟนน้องลีก็ขึ้นมาล่ะหากะฮอด
แขน
มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย
นี่นะไม่ห้ามแรกเกิดใหม่ถ้าไปเหยียบตีนมา
ไปลองกินมา
อืม
สบายดีเด้อพี่น้อง
ขอแม่ลูกหา
โอ้ย
ผักถั่วสดๆจากสวนพี่น้องเอ้ยรักเป็นหยังใช่ปะ
จักหน่วยอันนี้
เนี่ย
บักถั่วนะ
โอ้กินบ่เบิดดอก
พระไม่ใช่จะไปไปลูกใหม่
ถั่วห้าหวานนะถั่วห้า
กินไปแล้ว
คนละถอดไพ่บ่
บ่ได้คือซื้อในตลาดได้
กินไปแล้วพระ สวัสดีป้าลุง มากินน้ำก่อน
ฮ้อนนี่เนาะมื้อนี้คือ ฮ้อนอ้าว
สี่สิบสององศา เดือดขนาด
ว่าเลยดิ
สี่สิบเอ็ด
มื้อนี้นะสี่สิบสอง
อืม ความรู้สึกก็ประมาณสามแปดสามเก้านะ
มีถั่วหน่อย เอาถั่วปลูกเองกินเองนะ ก็จะได้กิน
อ้าว เอายังมีเงินสี่พันในถุง
เอ้ย ไม่ได้บันได
ก็ บ่ได้ใส่แต่เฮิงละ ตำบักถั่ว โอ้ยคือฮ้อนท้องวาบๆแม่นนี่เนาะ
ไปก็ฮ้อนอ้าวเนาะ
ทางลุ่มก็แซวๆอยู่หำน้อยก็
น้ำแข็งไผว่านี่
น้ำแข็งเฮานี่
หึ
ของเฮานี่
เบิ่นกินเบิดจ้ะ
เอา
มาจอกมา
เพิ่นกินหยังอะท่านว่าเนาะ
แล้วยัง
เบิดเลย เออมามักกินขนมอันนี้เนาะ
อ๋อขนมห่อสีชมพูสีม่วง
เด้ นี่
อยู่ในท้อง
ไอ้ไอ้ดอกคือกัน ตัวนี้คือกันไอ้ไอ้ไอ้ดอก กระชากคือกัน
ค่อยๆไม่แบ่งให้กินไปอยู่น้ำเขาเลยเดี๋ยวไปอยู่น้ำไก่เขา เต็มปากเต็มคอเลย
ถ้ามากินขนมมานี่
ฮ้อนบ่ลูกเอ้ยโอ้ยมาฮ้อนแท้เนาะ ฮ้อนบ่ลูก เดี๋ยวพอพี่
ก็ดีแหละก็เรื่อง จับเอาจับเอา
ข้าวแลงพี่น้องเอ้ย
มันรุนแรงนะ
วุ่นวายสหายหยะเด้อบัดนี้อ้าวอ้าวอ้าวเออบ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด
มามามาไว้มามามา
ฮะ ถามเหรอเราของไอ้ดอกด้วยฮะ
มา
ห้องบ่เป็นมีแต่พ่อแม่ มีแต่แม่
แม่แม่แม่อย่างเดียว
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
กินละมั่งนี่
สบายดีป่าลุงอย่าไปตีกันเลย อย่าไป
เย้ ได้เห็นเลยอ่ะมีหลายคน
มาพี่แว่สิปอดมาไว้ยืนถาเด้อ
โน่โน่มัน
ง่ายแง่ตาเจ้าของเลยเห็นนั่นน่ะเมื่อ ดูน้องเห็นได้คือน่ะ
โอ้ย
โอ้ยเฮ้ยเอื้อยอะ
มาปอดมา
คือเอาไว้ไว้ไว้นะ
อื
ลมใครอ่ะ
ทองแพงก็ได้
มดู แต่ละมือนะเฮียนะนี่ได้
เอามาแทงเลยเลย
อืม
ทันปะ เอานี่มามันเร็ว มามันไปไป
มันถือผู้ถือตาเพลงนั่นน่ะ
บ่บ่บ่ทีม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 เอาไม้พอมา
ขอขอ
ขอเรียกเลยไปไหนมึงว่ะ
ขอคอมา ทีมเนาะทีมเนาะทีมใช่เนาะ
จะมาผีอีก
ทีมใช่เนาะยันแทงตาเอื้อเนาะทีมเนาะอืม
อืมอย่าบอกมานะถิ่มรถ
เอากะเว้าแล้วคันบ่บอกหมอบ่ได้ได้หมอหาย
ถ้าเอื้อนเด้อ อืมขอบใจ
ต้องคอก่อน
มันหายบ่
ต้องนำไปเก็บลงหรือได้
มันหูแล้วเจียว
ก็ต้องบอกหมอให้หมอฮู้ฮู้หมอก็ เออบ่เป็นหยัง
อืมเดี๋ยวกินน้ำนะ
เข้าแล้วเข้า
กินน้ำบ่
มาน้ำ
เพื่อนเอ้ยบีบน้ำให้ลูกชายหลานเนี่ย เออน้ำยังน้ำไผ่สิ เออน้ำแม่แหละกินละกินแล้วกินแล้วกินแล้ว
มันคือขาวบ่ลูกบ่
เขาก็กินกัน
เดียว
กินกับแก้วเลย
เออ
เดี๋ยวกินข้าวเหนียว
อืม ก้อนเอา อ้ำก้อนนอกแน่โอ้ยกินกระตุกอีกแล้วนะ
ทำปนน้องเนี่ยแต่ว่า
ยามเหมือน
ทำเหมือนผู้ชาย
มันเป็นวัดแล้วอีกนะ
อืม
มันคือไข่อยู่มึง
ซื้อน้ำห้องผมก็ได้แล้ว
เอามาเลยแม่
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
นะนะ
อืม อืมสบายดีป่ะลูกจ้ะลูก
สบายดีปะลุงไง ฮะเห็นได้ไหม สบายดีเด้อพี่น้อง
อย่าได้มันมีอย่างนั้นเยอะอย่างกับปากนะ
เจ๋ว
มันจังไข่บ่รู้สึกจังเลยโอ้ย
เจลนี่ มานั่งตั้งแม่ มานั่งตั้งแม่ไม่ปอดมันเผ็ด ตั้งแม่ตั้งเออเนี่ยอุ้ยเนี่ย
อ่า เตีหนังเตีนี่
เออขอโทษขอโทษขอโทษ
กิน
เลย
เออเชียนเชียนอยู่ไหม
ติง ขอแรงลงเลย
พูด อืมผัก งามเนาะ คือกระหลงใหม่เนาะ
ลงมาเอายาวเลย
ปั๊ม เกิดใหม่อีกแล้ว
มันออกใหม่เลยบ่
อืม
นะนะนะไม่ค่ะ
ออกใหม่
สักหน่อยอ่ะ
มันก็ทำเนาะ
ไม่
เออเขาจะได้ผลิตกินแล้ว ตะกี้บริโภคมา มันจะวนหดแต่ที่ไหน แต่เงี้ยยังยังไปก็เงี้ย
ไปไม่อ่อยไปแล้ว
บ่แม่นดอก
ยังไงคือความ
อืม
อืม
มามาก่อนมามาให้แม่เบิ่งหน่อย
อืม
เออ
อืม
ไปได้ยัง
นักบุ้ง
เอา
อืม
ยังคาคอ
ยังนะ
อันนั้นมาเนี่ย
น้ำมาลง
โอ้โอ้โอ้ใส่คอคนที่ ใส่คอน้องใส่ตัว
เหยียบเลย
อย่านั่น
อืมมันเพิ่นพึดจ้ะ มันคือโลกมันจึงเย็นดี
อ่ะฮะ ไอ้กินน้ำนองปากนะ ไอ้กินน้ำนองปากนะ น่ะ
อืม
พอแล้วจะกินพักก่อน อย่าเฮ็ดนะ อย่าวุ่นอย่าวุ่น ลงมาก่อน
ไว้ลูกไว้
เออจ้า
พอแล้วนะทำไมเถอะ
น้องบอกเอาไหนน่ะ
แม่มันหาเอ้ยเอื้อมบ่อยมัน
มาใกล้ๆเลย นั่นแม่นี่แหละแม่กินหอดเลย เดี๋ยวน้ำเด็กกล่อง
อาจจะกินเขาได้มั้ง เรากินน้ำมันป้าคือ
ก็ไม่รักจะบริบ่
อืม
ออกมาเลย
ท่านนอนใช้นอนหาเลิกพอดาว
อืมเป็นหนังแค่ใดกูจะไปทางใดเลย
ไอ้มืออื่นมันยังเลย
มันผิด
วันจันทร์ไปโรงเรียนเด้อ
ก็สิเสียงน่ะไปเด้อ
เดือนเดือนได้แล้วเดือนหาบ่เดือน
อืม
เออ เออ
เออหามาคือซิไปก็แล้ว
เก่าเนาะอิ๊ะ
อืมกอดกระหน่ำ
แค่ไงแท้กันนี่นะ
มันกอดดมเลย
เอาเอา
เออ
เออ
เฮ้ยคิ้วด้วยนะครับ
คิ้วจะได้ คิ้วจะแห้ง
นอนเลยเลยเด้อมาแรงเด้อบ่ต้องนอนนะแม่เด้อ ยินบ่
นี่แพงเลยนี่ ว่าบดมแก้มเหอะ
ปูสีลงอีกแล้วพ่อพ่อพ่อต้องล้มแล้ว กินเขา
เพลงเขาแต่แพ้
แห้งแล้วแห้งหอบวงแล้วหมองหมุนกันเนาะแม่ เออ
อายมพนันนี่ดิ
อืม ดมเบิดหอมเบิดทุกคน ไปหน่อยก็ดู
ไอเชิญเราเมื่อแล้วบ่
อืมมันสวนจันทร์ หอดเลย
ค่ะ
มันเชิญ อืม
ไอ้เธอจะไปหา
กรุงมหานคร
เออ
กรุงเทพ
ทำมา
เมียเรากลับไป
อืม ไปแล้วกันกับเมียฮะ
ไปว่าเป็นคอ
เออโผล่กลับมา อาทิตย์
นี่เลยเอ๊ะเอ๊ะ เอาหนึ่งมาหาหนึ่งกล่องนี้ เอาพักกล่องนี้ นี่นี่พักนี่พักนี่เอาให้
ว่างานแบบบ่เฮิงนะ
อืม
นี่แหละ อยู่
มันจะกลับยังได้ลูกนะ กลับยังก่อนนะ อืมมันใส่ยา อืมฉลาดดิ เครื่องพักเครื่องหยาใส่กลับว่า
ผมก็ไม่แห้งครับ
อืม
อืมมันหายหาย
มัน
แต่มันจะ
มันจั่ว มันจั่วก่อนหนึ่ง
เออ
พอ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 แล้วพอแล้วพอแล้ว
ถึงมันคือเก่า
ที่เพิ่งจะเก่าอีกบ่
คือตกขนาดนั้นถือว่า
ผมรู้ว่าค่ะที่เขานอนรับ
สิลงแล้วบ่
เอาเด้อคำสิลงกันมาเด้อค่ะ
มันติดจิ๋วไปแล้ว
ไม่ใช่เกิดมัน
บ่เล่นน้ำน้ำไผ่นะน้ำไผ่นะ
กินแล้ว
ทำไม
น้ำไผ่นี่นะ
มาหูเด้อ
ทำดอกแล้ว
บ่แม่น แม่นมันอ่ะ เอาบ่แม่น
บอกกินบอกกินเบิดละ
ถั่วนี่ได้ดำเนาะ
อืม
เบิดละเบิดละ
ตัวไหนนะ มันถั่วไล่นะ ในดำ
อ้าว
โอเคข้าวน้ำมันอื่นอยู่บ่
ขนมเคี้ยวใน ในในขาว
มาเออขอมา
มาผิมาวันนี้มามามาผิมามามาเร็ว
มาเร็วมามามาเร็ว จักนาทีทีเดียว
มันอยู่เนาะ
สิบเออ
มายังจ้ะ
กินยาแม่เอ่ย
อืม ปิด
พบกันใหม่พี่น้องเอ้ยขอบคุณอะไรที่เข้ามารับชมบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บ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  จุ๊บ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 
สบายดีป่ะลุง
น้องคุณอะ
เอ
สบายดีป่ะลุง
อ